นะครับของหลวงพ่อนิรนามนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับแล้วก็นำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ นะครับ สำหรับข้อมูลเก่านะครับ ของหลวงพ่อนิรนามนะครับหลวงพ่อนิรนามในงวด สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ นะครับนี่สิบหกกุมภาพันธ์เด้อครับเด้อ มาศูนย์แปดนะครับ มาแปดศูนย์ศูนย์แปด นี่นะครับ เพิ่นเน้นให้หางนี้แต่ว่ามาออกหางนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่หนึ่งมีนาคม นะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมมาสองห้านะครับมาตัวกลับอีกนะครับสังเกตเบิ่งมันสิมาตัวท้ายมาตัวกลับพร้อมกันมาตัวท้ายมาตัวกลับนะครับคันมาตัวเพิ่นเน้นนี่มันสิมาตัวตรงนะครับ นี่เป็นข้อมูลของเพิ่น นะครับข้อมูลของหลวงพ่อนิรนามนะครับทั้งสองงวดนะครับเนาะเบิ่งสองงวดก็พอ นะครับนี่งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับมาศูนย์แปดแปดศูนย์งวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมีนาคมมาสองห้านะครับ เลขวิ่งบ่มานะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับ เพิ่นส่งให้มาแล้ว แอดมินก็ได้ไลฟ์สด ได้ไลฟ์สดให้เบิ่งแล้วนะครับ ผู้ที่เขาเบิ่งไลฟ์สดก็สิได้เปรียบจักหน่อยคือแอดมินก็สิให้เบิ่งเลยนะครับเพิ่นส่งมาให้ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว เพิ่นให้ตัวเด่นตัววิ่งมา ตัวเด่นตัววิ่งตัวเน้นนะครับ เอาไปก่อนเลยนะครับ ตัวเด่นตัวเน้นตัววิ่งนะครับงวดนี้เพิ่นให้มาหาคู่นะครับเด้อ เพิ่นให้มาบ่หลายนะครับ เพิ่นให้มาแล้ว เพิ่นให้มาคล้ายๆของเก่านะครับ เด่น นะครับ นี่นะครับ มาหกกับหนึ่งคือเก่านะครับเพิ่นว่า นี่เอาตามเพิ่นนะครับนี่เพิ่นก็บอกว่าวางสั้นนะครับ บัดที่นี่ จับคู่นะครับ จับคู่สิมีหกหนึ่ง นะครับ หกศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมีแปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง นะครับ นี่ เพิ่นให้มาจังซี่นะครับ เน้น หกหนึ่ง แปดหนึ่ง หกศูนย์ นี่สิเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแนวทางของเพิ่นนะครับผมในงวด วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพิ่นให้มาเป็นแนวนี้นะครับ คันเบิ่งสถิติเพิ่นใส่กันนะครับ สังเกตว่าทุกงวดนะครับเพิ่นสิให้ เพิ่นสิให้หกคู่นะครับ เพิ่นสิให้มาหกคู่เบิ่งสองงวดนี้ใส่กันก็ได้นะครับ ถ้าผัดเพิ่นให้มาก็บ่ทันได้หลุดอยู่นะครับ นี่คือเพิ่นให้มานะครับ ในงวดที่ผ่านมา สังเกตเบิ่งขันมาขันมาโตที่เพิ่นบ่บ่เน้นนะครับคู่ที่เพิ่นบ่เน้นนี่มันก็สิมาเลขเป็นเลขตัวกลับ นะครับ เป็นเลขตัวกลับเพิ่นสิให้มาหกคู่ตลอดนะครับนี่งวดนี้เพิ่นให้มาห้าคู่นะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเพิ่นให้มาห้าคู่หน่อยก็เก่านะครับ หน่อยก็เก่า หน่อยก็เก่าแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็เข้าดีคือกันนะครับแนวทางของเพิ่น เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์นะครับกับเพิ่นให้แนวทางซื่อๆนะครับ เพิ่นว่าพิจารณาเอาใช้วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นว่าจังซี่นะครับ แนวทางของเพิ่น เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อ นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอันนี้เบอร์โทรพ่อเฮงนะครับเด้อ บ่แม่นเบอร์หลวงพ่อนะครับ อันนี้เบอร์โทรของแอดมินนะครับ เพิ่นบ่ให้เบอร์โทรนะครับ บางคนก็โทรมาก็อยากได้เบอร์เพิ่นคือเพิ่นบ่ให้นะครับ เพิ่นให้แต่ตัวเลขส่ำนี้แหละแต่ของแอดมินเพิ่นก็ให้แต่ตัวเลขนะครับ เพิ่นให้ตัวเลขมาแล้วเพิ่นก็ให้ นำเสนอเองนะครับ แต่ว่าพอเฮงก็ อาจสิเลื่อนปิดตัวเลขนำแน่เพราะว่าก็บ่อยากโชว์โดนนะครับก็โชว์เป็นระยะระยะไป สำหรับแนวทางของเพิ่น อันนี้เบอร์โทรของพ่อเฮงนะครับเด้อเบอร์โทรของพ่อเฮง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับ อันนี้ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางของหลวงพ่อนิรนามนะครับ นี่เป็นงวดที่เจ็ดแล้วงวดที่เจ็ดที่แปดแล้วนะครับบ่ทันได้หลุดนะครับแต่ว่าผมสังเกตเบิ่งพี่น้องสิเบิ่งน้อยหน่อยนะครับ อืม ขนาดเลขเพิ่นเขาดีจังอย่างนี้นะครับเขาดีคักนะครับ หลวงพ่อนิรนามงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เด่นบน อ่าเด่นบนล่างอ่าลืมล่างนะครับอ่า เพิ่นว่าไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด่นบนล่าง นะครับ มีหกกับหนึ่งนะครับท่านบอกมาพันเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับจับคู่ก็จะมีหก หนึ่ง หก ศูนย์นะครับแปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์และก็เจ็ด หนึ่งนะครับ มีเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ แคปหน้าจอไว้นะครับพอเห็นกับบ่อยากโชว์โดนนะครับเนาะ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับอ้าวขอให้พี่น้องโชคดีโชคมานำกันทุกท่านทุกคนครับ พบกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ